ราคาแค่แสนกลางๆ กับวีโก้ สองจุดห้า สวยๆ คันนี้ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ติดตามผมนิพนธ์ออโต้คาร์ครับ ชัดเจนกว่านี้บ่มีแล้ว วันนี้นะครับผมจะพามาดูรถราคาแค่แสนกลางๆนะครับ ลูกค้าผ่อนถ้าเป็นเงินผ่อนก็อยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าบาท อันนี้ผ่อนจริงได้จริงไหมครับ สามพัน กว่าบาทได้จริงแท้แน่นอนนะครับ วันนี้จะพามาชม โตโยต้าวีโก้ นะครับ สองจุดห้า อยู่ด้านหลังผมนี้กับราคานี้แพงไปไหม ให้ลูกค้าตัดสินใจแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ลูกค้าใครจะอยู่ไหนนะครับของประเทศไทยสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทย แล้วก็จัดส่งได้ทั่วไทย ซื้อเงินสดก็จัดได้ทั่วไทย วันนี้ผมขออนุญาตรีวิวให้ดูคันนี้แล้วกันนะครับ ในราคาแสนกลางๆ กับคันนี้คุ้มค่าไหม มาชมรถกันดีกว่าครับ กับ โตโยต้า วีโก้ สองจุดห้า ตัว E คันนี้ครับ
สำหรับตัวนี้นะครับเป็น โตโยต้าวีโก้ สองจุดห้า ตัว E นะครับคันนี้นะครับหน้าเดิมท้ายเดิมแท้แน่นอนนะครับมีการเก็บสีเก็บรายละเอียดไหมมีมาแน่นอนนะครับวันนี้ผมก็จะชี้แจงรายละเอียดต่างๆให้ลูกค้านะครับสำหรับคันนี้ยังไม่ได้ลงรีวิวนะครับวันนี้ขออนุญาตรีวิวให้ดูนะครับให้ลูกค้าได้ทราบกันนะครับตัวนี้เป็น โตโยต้าวีโก้ สองจุดห้า ตัว E ปี สองพันห้า นะครับลูกค้า ในราคาแสนกลางๆเท่านั้นเองนะครับเก็บงานเก็บรายละเอียดพร้อมโอนให้เรียบร้อยนะครับรถคันนี้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้ผมพามาดูรายละเอียดต่างๆนะครับก็มีร่องรอยบ้างเล็กน้อยร่องรอยอะไรต่างๆก็ถามว่ามีไหมตามสภาพนะครับก็มีบ้าง หนึ่งแสน เท่าไหร่เดี๋ยววันนี้มาดูกันมาฟังกันนะครับลูกค้า ตัวนี้นะครับอ่ารอยตั้งรอยรอยละเอียดต่างๆนะครับก็จะมีดังนี้นะครับสำหรับคันนี้นะครับเริ่มจากตัวฝั่งด้านหน้าเลยนะครับกันชนหน้านะครับก็มีการเก็บสีมาบ้างนะครับไฟตาด้านหน้าตัวเก่ามันมันมันไม่สวยเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเก็บงานเก็บสีต่างๆนะครับโอนให้พร้อมนะครับฝากระโปรงไม่มีร่องรอยขูดขีดนะเก็บงานเก็บรายละเอียดเรียบร้อยนะครับไฟตาเปลี่ยนให้ใหม่ดูสวยๆปิ๊งๆเลยนะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมอะไรต่างๆเรียบร้อยนะครับเป็นสีบอลทองนะครับตัวนี้นะครับไฟตาทั้งสองข้างทำให้ใหม่นะครับแก้มนะครับด้านซ้ายเก็บรายเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยกระจกด้านหน้าตัวเดิมนะครับแล้วก็นะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นยางปัดน้ำฝนก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับลูกค้าคิ้วมีมาติดกับรถฟิล์มประหลอดให้ติดให้ใหม่นะครับกระจกโครเมียมร่องรอยต่างๆด้านข้างฝาประตูไม่มีร่องรอยขูดขีดนะสภาพโอเคเลยนะครับ ส่วนด้านในนะครับก็จะเป็นคอนโซลอะไรต่างๆสภาพเดิมให้แน่นอนนะครับเบาะคงเบาะแคบมีให้อะไรต่างๆมีให้นะครับตัวนี้นะครับข้างหลังเป็นตู้ลำโพงนะครับตู้ให้ใหม่ให้เบาะแคบอะไรต่างๆตั้งให้ใหม่เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้นี่แล้วก็ด้านข้างก็เป็นกระจกตัวเดิมของโรงงานนะครับร่องรอยทำสีมาเคยมีมานะครับร่องรอยฝากระบะด้านท้ายมีร่องรอยขูดขีดบ้างเล็กๆน้อยๆอย่างอย่างเงี้ยนะครับก็มีเล็กๆน้อยๆไม่ได้เยอะอะไรต่างๆนะครับก็มีบ้างเล็กน้อยรถเก่านะครับตามสภาพนะครับลูกค้า สีตัวนี้ก็เคยทำมาก็บอกเลยว่าเคยทำมาก็จริงนะครับ กระจกท้ายเดิมนะครับแม็กไลเนอร์สวยนะครับแม็กไลเนอร์โอเคนะครับ ทุกอย่างสภาพถือว่าใช้งานได้ถือว่าสวยๆนะครับ ทุกอย่างฝาท้ายเก็บงานเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ ไม่มีร่องรอยขูดขีดอะไรต่างๆ สติกเกอร์อยู่ครบหมดนะครับไฮลักซ์วีโก้อะไรต่างๆ อยู่ให้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ฝาทงฝาท้ายเดิมแท้แน่นอนนะครับ ด้านท้ายก็มีเคยทำเก็บงานเก็บรายละเอียดมานะครับ ก็คือถามว่ารถนะครับ ก็มันก็อยู่ที่ว่าสภาพมันก็ถามว่าตามสภาพนะครับเนาะมันก็อยู่ที่ราคาไม่แพงนะครับ แต่เราก็เก็บงานให้ดูสภาพที่มันดูสวยงามขึ้นเต็มที่นะครับ ลูกค้า น้องได้ต่างๆนะครับ ก็ถือว่าสภาพสวยจริงนะครับ ตัวนี้นี่เลยนะครับต่างๆนะ ลูกค้า นี่เลยนะครับ ก็สภาพสวยๆแบบนี้มีตำหนิบ้างเล็กๆน้อยๆอย่างตัวนี้นะครับ ก็นี่นะครับ ก็ร่องรอยนะครับ เราก็เก็บงานเก็บรายต่างๆ นี่เลยครับ สภาพสวยๆแบบนี้ นี่เลยนะครับ ก็คือนี่ ก็ถือว่าสวยงามนะครับ ห้องเครื่องอะไรต่างๆ นี่นะครับกะราคาอะไรต่างๆ เราเปลี่ยนให้อะไรต่างๆ เปลี่ยนให้มากมายนะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายน้ำยาหล่อเย็นอะไรต่างๆ เราเปลี่ยนให้นะครับ ดูมาดูนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้เครื่องให้ดูนะครับ ว่าเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ นี่ นี่นะครับ ผมจะบอกให้ดูนะครับสำหรับคันนี้นะนะครับหนึ่งนะครับ แบตเตอรี่เราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ แบตเตอรี่ปั๊มน้ำนะครับ เราเปลี่ยนให้ใหม่ น้ำยาหล่อเย็นเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เปลี่ยนใหม่เลยนะครับ ทุกอย่างนะครับ สภาพอะไรต่างๆ นี่เลยนะครับ ก็ถือว่าสวยๆเลยนะครับ ลูกค้าปลั๊กพุงปลั๊กไฟอะไรต่างๆ สภาพเดิมแท่นกงแท่นเกียร์สภาพเดิมนะครับ ซุ้มตั้งไงตะเข็บอะไรต่างๆ สภาพเดิม หมายเลขคันนงคันหน้าสภาพเดิมไม่มีร่องรอยการชนอะไรต่างๆ แน่นอนนะครับ ก็ถือว่าสภาพสวยๆเลยนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ก็ได้มาใหม่นะครับ แสนกว่าบาทจริงครับ แต่ลูกค้านะครับไม่ได้ขายตามสภาพนะนะครับ ใครบอกว่าเราขายตามสภาพก็แล้วแต่แต่เราเก็บงานอะไรต่างๆ ให้เรียบร้อยนะครับ เราก็สภาพนี้เลยนะครับ ภาษีนะครับ เราก็ต่อให้ถึงปีมกราปีหกเก้าเลยนะครับ ลูกค้าสภาพนี้ ใครสนใจนะครับ อยากได้ โตโยต้าวีโก้แบบนี้ก็ โทรหาผมได้เลย ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ วันนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วย ใครอยากได้รถมือสองสภาพดีๆ สวยๆ ต้องที่นิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว ขอบคุณมากๆ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาท ดาวเริ่มต้นที่ สองหมื่นแปดพัน บาท จัดไฟแนนซ์แสนสี่ค่างวดอยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าบาทตลอดสัญญา ใครสนใจอยากได้อยากเป็นเจ้าของโทรเข้ามาสอบถามได้ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก บริการจัดส่งได้ทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วครับ